พระธรรมโยเอล บทที่สอง จงเป่าแตรในซีโยน ให้สัญญาณเตือนบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเรา ประชาชนทั้งปวงจงสั่นสะท้าน เพราะวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ากำลังมาถึงแล้ว วันนั้นใกล้เข้ามาทุกที เป็นวันแห่งความมืดมิดและหม่นหมอง เป็นวันเมฆครึ้มและดำทะมึน เหมือนแสงอรุณสาดฉายทั่วภูเขา กองทัพยิ่งใหญ่เกรียงไกรยกมา อย่างที่ไม่เคยมีในอดีต และจะไม่มีอีกเลยในอนาคต เบื้องหน้ามันมีไฟเผาผลาญ เบื้องหลังมีเปลวไฟแผดกล้า ตรงหน้ามันมีดินแดนงดงามเหมือนสวนเอเดน คล้อยหลังมันเหลือแต่แดนร้าง ไม่มีสิ่งใดพ้นเงื้อมือมันไปได้ มันมีลักษณะคล้ายม้า ขับควบมาเหมือนขบวนม้าศึก มันโลดแล่นอยู่บนยอดเขา เสียงดังเหมือนรถม้าศึก ดังเสียงไฟแตกปะทุ ซึ่งเผาต่อไม้ และเหมือนทัพใหญ่ยกขึ้นมารบ ประชาชาติต่างๆเห็นมันแล้วก็กระสับกระส่าย ทุกคนใบหน้าซีดเผือด มันบุกเข้ามาเหมือนนักรบ ปีนกำแพงเหมือนทหาร มันเดินขบวนเข้ามาเป็นแนว ไม่มีแตกแถวเลย มันไม่เบียดเสียดกัน แต่ละตัวเดินตรงไปข้างหน้า ตะลุยฝ่าเครื่องกีดขวางโดยไม่แตกแถว มันรีบรุดเข้าเมือง มันวิ่งไปตามกำแพง ปีนเข้าไปในบ้าน เข้าไปทางหน้าต่างเหมือนขโมย โลกสั่นคลอนต่อหน้าพวกมัน ฟ้าสวรรค์สั่นสะท้าน ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์มืดไป ดวงดาวอับแสง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปล่งพระสุรเสียงกึกก้อง ทรงนำกองทัพของพระองค์มา กองกำลังของพระองค์สุดขนานับ ผู้ที่เชื่อฟังพระบัญชาของพระองค์ก็มีอานุภาพมาก วันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ายิ่งใหญ่ และน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก ใครเล่าจะทนอยู่ได้ องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่า บัดนี้จงกลับมาหาเราอย่างสุดใจ ด้วยการถืออดอาหาร ร้องไห้ และคร่ำครวญ จงฉีกใจ ไม่ใช่ฉีกเสื้อผ้า จงหันกลับมาหาพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า เพราะพระองค์ทรงเปี่ยมด้วยพระคุณ และความเอ็นดูสงสาร ทรงกริ้วช้าและเปี่ยมด้วยความรัก ทรงอดพระทัยไว้ไม่ลงโทษ ใครจะรู้ได้ พระองค์อาจหวนกลับมาสงสาร และทรงอำนวยพระพร ทรงให้มีธัญบูชา และเครื่องดื่มบูชา เพื่อถวายแด่พระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า จงเป่าแตรในซิโยน จงประกาศการถืออดอาหารอันบริสุทธิ์ และเรียกชุมนุมอันบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ จงรวบรวมประชาชน ชำระให้เป็นที่ประชุมอันบริสุทธิ์ จงประชุมผู้อาวุโส รวบรวมเด็กๆแม้เด็กที่ยังกินนมแม่ ให้เจ้าบ่าวออกมาจากห้อง และให้เจ้าสาวออกมาจากหอ ให้ปุโรหิตผู้ปฏิบัติงานอยู่ต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า ร่ำไห้อยู่ระหว่างมุขพระวิหารกับแท่นบูชา ให้พวกเขาทูลว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงสงวนประชากรของพระองค์ อย่าให้มรดกของพระองค์เป็นที่เย้ยหยัน เป็นคำเปรียบเลยในหมู่ประชาชาติ อย่าให้ชนชาติทั้งหลายพูดกันว่า ไหนล่ะพระเจ้าของพวกเขา
หวังว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระธรรมโยเอลบทที่สองนะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือน หรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเจอปัญหาในชีวิตอย่างไร แล้วก็พระเจ้าต้องการจะสอนพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่สิบสามครับ พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า จงฉีกใจของเจ้า ไม่ใช่ฉีกเสื้อของเจ้า จงกลับมาหาพระยาเวห์พระเจ้าของพวกท่าน เพราะว่าพระองค์ทรงเปี่ยมด้วยพระคุณและพระกรุณา พระองค์กลิ้วช้าและบริบูรณ์ด้วยความรักมั่นคง และเปลี่ยนพระทัยไม่ลงโทษ พี่น้องครับ การฉีกเสื้อผ้าของคนอิสราเอลในสมัยนั้น เป็นการแสดงออกภายนอกของคนอิสราเอลว่า เขากลับใจหรือเสียใจ จากความบาปที่เขาได้กระทำต่อพระเจ้า แต่บางครั้งการที่คนอิสราเอลฉีกเสื้อผ้านั้น เป็นเพียงแต่การแสดงว่าเขากลับใจ แต่ภายนอก ให้คนอื่นเห็น แต่ภายในใจของเขานั้นอาจจะไม่ได้กลับใจใหม่จริงๆ นั่นคือสิ่งที่คนอิสราเอลทำในสมัยนั้น เขาอาจจะฉีก เสื้อผ้าของเขาทิ้งแล้วหันมานุ่งผ้ากระสอบ หันมาเอาโกนหัวเอาขี้เถ้าวางบนหัวอะไรต่างๆเพื่อจะบอกว่าเขาได้กลับใจใหม่กับพระเจ้าแล้วแต่ ภายในใจของเขาหรือในการประพฤติปฏิบัติของเขานั้นยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงยังเดินอยู่ในความบาปอยู่ยังไม่ได้กลับใจใหม่จริงๆและพระเจ้าทรงรู้ในใจของคนอิสราเอลพระองค์จึงตรัสกับเขาบอกว่าจงฉีกใจของพวกเจ้าไม่ใช่ ฉีกเสื้อผ้าของพวกเจ้า หมายความว่าสำหรับพระเจ้าแล้วท่าทีภายในของเราสำคัญกว่าการกระทำภายนอกของเรา อิสราเอล ฉีกใจ คือใจแตกสลายคือการกลับใจใหม่ ต่อความบาปที่ทำ สำคัญ มากกว่าที่อิสราเอลฉีกเสื้อผ้าภายนอกแต่ทางในยังเป็นเหมือนเดิมยังทำบาปเหมือนเดิมพระเจ้าสนใจท่าทีภายในมากกว่าพฤติกรรมที่ปรากฏภายนอกเหมือนที่พระคัมภีร์บอกบอกว่าพระเจ้าปรารถนาจิตใจที่เชื่อฟังมากกว่าเครื่องสัตวบูชาคือไม่ว่าคนอิสราเอลจะเอาสัตวบูชาจะเอาแพะเอาแกะไปถวายให้กับพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอแต่ถ้าคนอิสราเอลดำเนินชีวิตที่ไม่ถูกต้องดำเนินชีวิตที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้าไม่ทำตามพระบัญญัติของพระองค์พระเจ้าก็ไม่พอพระทัยพระเจ้าสนใจชีวิตที่เชื่อฟังมากกว่าเครื่องสัตวบูชาพระเจ้าสนใจท่าทีภายในมากกว่าท่าทีภายนอกพระเจ้าสนใจการฉีกหัวใจของเรามากกว่าการฉีกเสื้อผ้าของเรา พี่น้องครับพระเจ้าต้องการหัวใจที่แตกสลายของพวกเรา ไม่ใช่เสื้อผ้าที่ขาดของพวกเราดังนั้นเราจะต้องเอาใจใส่ในฐานะของคริสเตียนคนของพระเจ้าเราจะต้องเอาใจใส่ท่าทีภายในของเรามากกว่าสิ่งใด มนุษย์นั้นอาจจะมองเห็นแต่ ท่าทีหรือการประพฤติหรือการแสดงออกภายนอก ก็คือเสื้อผ้าที่ถูกฉีกของเราแต่พระเจ้าทรงเห็นทั้งภายนอก ว่าเสื้อผ้าของเราถูกฉีกแล้วภายนอก แต่พระองค์ทรงเห็นภายในด้วยว่าหัวใจของเราถูกฉีกแล้วหรือยัง แตกสลายแล้วหรือยังยอมจำนนกับพระเจ้าและ หรือยัง ถ้าภายนอกของคนคนนั้น และภายในของคนคนนั้นเหมือนกันเราก็เรียกว่าคนคนนั้นเป็นคนที่สัตย์ซื่อ ถ้าภายนอกของคนคนนั้นแตกต่างจากภายในของคนคนนั้นเราก็เรียกว่าคนคนนั้นเป็นคนที่น่าซื่อใจคด พี่น้องครับ บาปทุกประเภทมีจุดเริ่มต้นที่ความคิดหรือที่ใจก่อน ที่จะแสดงออกมาเป็นการกระทำนั้นก่อนที่คนจะทำความบาปเขาต้องมีความคิดในใจก่อน จากนั้นมีการตัดสินใจจากนั้นจึงจะมีการลงทุนกระทำลงมือกระทำความบาปนั้นดังนั้นการกลับใจใหม่ ที่จะไม่ทำบาปจึงจะต้องเริ่มต้นที่หัวใจเริ่มต้นที่ความคิด เพราะว่าถ้าเกิดเราเริ่มต้นที่การควบคุมการกระทำของเรา แต่ไม่เปลี่ยนความคิดและไม่เปลี่ยนจิตใจ เราก็จะพ่ายแพ้แล้วก็จะกลับไปทำบาปอีก เมื่อไม่มีคนเห็น เพราะอะไรครับ เพราะเราเปลี่ยนที่พฤติกรรม เราไม่ได้เปลี่ยนที่นะอะไรครับ ความคิดและจิตใจภายใน เราจะให้คนเลิก บุหรี่ได้ เลิกการดื่ม สุรายาเสพติดได้ เราไม่สามารถจะเอาเขาไปขังไว้ในบ้าน หลังใดหลังหนึ่ง แล้วก็ไม่ให้เขาสูบบุหรี่ หรือไม่ให้เขาดื่มเหล้าสักหนึ่งเดือน แล้วเราคิดว่าพอครบหนึ่งเดือนแล้ว เมื่อเราปล่อยเขาออกมาสู่สังคมตามปกติ เขาก็จะเลิกดื่มเหล้า เลิกสูบบุหรี่ อันนี้ไม่จริงครับ ก็ยังกลับมาก็ยังเป็นเหมือนเดิม ยังสูบบุหรี่เหมือนเดิม ยังดื่มเหล้าเหมือนเดิม เพราะ การเอาไปขังเขาไว้ในร่างกาย และไม่ให้เหล้าไม่ให้บุหรี่นั้น ไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหา ที่แท้จริงไม่ได้ขุดรากถอนโคน เมื่อเขามีโอกาสเมื่อถูกปล่อยตัวออกมาจากที่คุมขังนั้น เขาจะกลับไปทำเหมือนเดิม ทำยังไงจึงจะเรียกว่า ทำเปลี่ยนแปลงที่ภายใน มากกว่าเปลี่ยนแปลงภายนอกกรณีนี้ กรณีที่เราอยากให้คนเลิกบุหรี่ เลิกใช้ยาเสพติดเลิกเหล้าเราต้องเปลี่ยนที่จิตใจคือเราต้องให้ความรู้ เราต้องให้การศึกษา เราต้องให้อ่านหนังสือ เราต้องให้ดูคลิปวิดีโอผลร้ายของคนที่สูบบุหรี่ที่ในที่สุดแล้วต้องทรมานมากด้วยโรคถุงลมโป่งพอง และต้องนอนอยู่บนเตียง และต้องมีญาติพี่น้องไปดูแล ไม่เพียงแต่เดือดร้อนนะหมดเงินรักษาผ่าตัดนะครับ ต้องเสียเงินเสียทองไปจำนวนมาก ไม่เพียงแต่ตัวเองต้องเจ็บป่วย เรื่องอาการหายใจไม่สะดวก และยังเป็น ผลที่ทำให้ญาติญาติต้องเสียงานเสียการ และมาเฝ้าเราอีกด้วย เมื่อเราทำให้เขาเห็นผลร้ายของการสูบบุหรี่ ถ้าจิตใจของเขา ยอมรับเห็นด้วย เขาจะเปลี่ยนพฤติกรรมเองครับ เขาจะไม่สูบบุหรี่เอง เขาจะไม่ดื่มเหล้าเอง อันนี้เรียกว่าเปลี่ยนที่ท่าทีความคิดภายในก่อน จึงจะส่งมาถึงการเปลี่ยนที่พฤติกรรมภายนอก อันนี้จึงจะมีการเปลี่ยนได้อย่างแท้จริง พี่น้องครับ จิตใจของเรานั้นนะครับ เป็นสิ่งที่ จุดเริ่มต้นของชีวิตจำได้ไหมครับ พระคัมภีร์ตอนหนึ่งบอกว่าชีวิตนั้น เริ่มต้นมาจากใจ ชีวิต มาจากความคิดและการตัดสินใจ ดังนั้นถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนชีวิตของเราในทุกๆเรื่องนะครับ เราจะไม่เปลี่ยนที่พฤติกรรมภายนอก แต่เราจะต้องเปลี่ยนที่ความคิดก็คือเปลี่ยนที่จิตใจก่อน เราจะเกลียดความบาป เราต้องเปลี่ยน เราต้องเรียนรู้ว่าชีวิตของเราเป็นคนของพระเจ้าแล้วเราต้องรักษาชีวิตให้บริสุทธิ์และการจะ ไม่ตกไปในการทดลองจะต้องเป็นอย่างไรและการทำบาปทำให้พระเจ้าเสียพระทัยและการทำบาปจะทำให้พระเจ้าตีสอนเราและการทำบาปอาจจะทำให้เราสูญเสียนะครับสิทธิพิเศษในการเป็นผู้รับใช้พระเจ้าอื่นๆนี่คือสิ่งที่บอกว่าเราจะเปลี่ยนท่าทีเปลี่ยนความคิดเมื่อเราเห็นผลร้ายแรงของการกระทำบาปแล้วเราก็จะตัดสินใจว่าโอเคต่อไปนี้เราจะไม่กระทำความบาปแล้วนั่นก็คือการเปลี่ยน ความคิดก่อนที่จะมีการที่เปลี่ยนพฤติกรรม นักโทษที่อยู่ในเรือนจำถ้าเกิดเราเอาเขาเข้าไปอยู่ในเรือนจำแต่เราไม่เปลี่ยนความคิดของเขาว่าการก่ออาชญากรรมการลักขโมยการปล้นจี้การกระทำความผิดอื่นๆเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราแค่เอาเขาไปขังไว้เพื่อให้เขามาทำอันไม่สามารถมาทำอันตรายต่อสังคมได้แต่ว่ามันเป็นการแก้ชั่วคราวเพราะว่าเมื่อเขาออกมานะครับเขาก็จะกลับมาทำเหมือนเดิมอีกถ้าเราไม่เปลี่ยนความคิดของเขาการอยู่ในคุก อาจจะทำให้เขานั้นมีความชำนาญในการกระทำความผิดในเรื่องต่างๆมากขึ้นเพราะไปเจอกับคนคุกด้วยกันที่ทำความผิด แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ในทางที่ไม่ถูกต้องต่อกันและกันเมื่อออกมาแทนที่จะดีขึ้นกับเลวร้ายหนักขึ้นกับทำความผิดที่รุนแรงขึ้นดังนั้น ระบบคุกระบบราชทัณฑ์ในเมืองไทยจะเปลี่ยนได้ จะต้องเปลี่ยนที่จิตใจที่ความคิดของผู้ต้องขังไม่ใช่เอาไปขังไว้อย่างเดียวแต่ต้องมีการขัดเกลาความคิดจริยธรรมให้เขาได้รู้จักว่าอะไรถูกอะไรผิดมีกฎศีลธรรมต่างๆที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือต้องทำให้เขาได้รู้จักกับพระเจ้าของเรา อาเมนไหมครับวันนี้เราจะต้องถามตัวเอง เหมือนที่พระเจ้าถามว่าเราจะ ฉีกเสื้อก็คือพฤติกรรมภายนอกของเราหรือเราจะฉีกหัวใจคือ ท่าทีภายในที่ยอมจำนนต่อพระเจ้าให้เราถามกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้พระองค์ทรงทำให้เราได้ตระหนักว่าท่าทีในใจสำคัญกว่าพฤติกรรมภายนอก ใจที่แตกสลายยอมจำนนต่อพระเจ้าสำคัญมากกว่า ชุดผ้ากระสอบที่ห่อหุ้มอยู่ภายนอกเพื่อแสดงให้กับคนอื่นเห็นขอพระเจ้าช่วยเหลือผู้ฟังทุกๆคนที่จะรักษาใจ พระเจ้าทอดพระเนตรในใจพระองค์ไม่ได้ทอดพระเนตรสิ่งที่ปรากฏออกมาในภายนอกเราสรรเสริญพระเจ้าและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายหรือเจ็บป่วย พระคัมภีร์ในลูกาบทที่เก้าข้อที่หนึ่งข้อที่สองบอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บในร่างกายของเราหรือผู้อื่น ถ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือจริงๆเมื่อเราออกคำสั่งโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องเชื่อฟังเราเอาไหมครับ นาทีต่อไปนี้เป็นนาทีแห่งฤทธิเดชสิทธิอำนาจถ้าท่านเชื่อในสิ่งที่ท่านพูดท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการบัดนี้ ในพระนามพระเยซูเราขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บจงออกไปจากร่างกายของเราและจงออกไปจากร่างกายของคนอื่นที่กำลังฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่ในขณะนี้เดี๋ยวนี้ อาเมน ขยับตัวทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนเลยครับ อย่าลืมนะครับซ้ายมือของท่านมี คิว อาร์ Code เมื่อท่านสแกนหรือเมื่อท่านถ่ายรูปท่านจะพบกับเมนูที่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายวิญญาณของท่านอย่าลืมส่งลิงก์มานาจารย์ใหญ่ไปให้กับคนที่ท่านรู้จักเพื่อเขาจะได้รับประโยชน์นะครับ กดติดตามทุกๆวันนะครับตอนเก้าโมงเช้าจะมีการถ่ายทอดทาง Facebook ของคริสตจักรถ้าเกิดเขามาฟังไม่ได้ตอนเก้าโมงเขายังสามารถมาติดตามชมย้อนหลังได้ในช่องทาง YouTube ตลอดเวลาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพ งพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่าเมื่อเศร้าตรมอย่าเมื่อชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข